ครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม ไม่สวย อันนี้แห้งเห็นไหมแห้งจนหัวเหี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้น้ำก่อนนะดินไงง่อง ดินไงง่องรู้จักดินไงง่องไหม แห้งแห้งแห้งนะผมอันนี้ชมถ้าขาดน้ำนะกิ่งจะไม่ค่อยโตอันนี้กิ่งจะดูผอมๆจะเป็นไม้ในลักษณะแบบนี้นะ อันนี้คือไม้ขาดน้ำนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้กิ่งใหญ่ๆอวบๆเหมือนเราก็ต้องเร่งน้ำเข้าไปให้น้ำทุกวันให้เช้าเย็นได้ยิ่งดีนะให้เช้าเย็นได้ยิ่งดี ชวนชมก็จะชอบน้ำด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบน้ำนะถ้าเราไม่ให้น้ำมัน กิ่งเล็กกิ่งผอม กิ่งจะเล็กผอมเห็นไหม อันนี้ก็แห้ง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  แห้งมาก ไม่ส่งกิ่งให้ทำให้กิ่งที่เสียบไว้ไม่ยอมแตกไม่ยอมอะไรเพราะว่าชวนชม แห้งน้ำแห้ง ขาดน้ำนะชวนชมขาดน้ำมาก <laughs> ขาดน้ำมากมาย ขาดน้ำเหลือเกิน เดี๋ยวชมขาดน้ำมากเลย โอเคพอดีมี พี่ทักทาย ก็มาถ่าย อะไรเนี่ยโอ้ถ่าย เรื่องชวนชมแห้งเนาะชวนชมแห้งชวนชมไม่มีน้ำโอ้ มีน้ำมาโอ้ยโอ้โหกลับไปกลับมาไหม ชวนชมขาดน้ำขาดการให้น้ำเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็จะรดน้ำให้เขาจริงใหญ่ๆอวบๆโตๆมีดอกจะได้ขาย นะจะได้ขายแล้วได้รวยๆสักที ก็มีเท่านี้แหละมีไม่มากหรอกเหลือแค่นี้แหละ ก็ต้นไม้เสียบก็มีนะปะปนกันไป ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ